วงเงินรอบใหม่ บัตรคนจน รูดซื้อสินค้าได้ พร้อมรับเงินพิเศษเพิ่ม
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3TV ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับข่าว 3TV กันอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะแอดมินก็จะมาบอกนะคะรายละเอียดของวงเงินซื้อของกินของใช้นะคะ สินค้าอุปโภคบริโภครอบใหม่นะคะ ที่จะโอนเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ใน 1 พฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยผู้ถือบัตรทุกคนนะคะ ก็จะได้วงเงินซื้อสินค้าเพิ่มเติมอีก 500 บาทนะคะ สามารถรูดซื้อของนะคะ ตามร้านค้าที่กำหนดไว้ได้ทันทีเลยนะคะ รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 นี้นะคะ วงเงินซื้อของรอบใหม่ก็จะมีการโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนค่ะ ซึ่งตามปกตินะคะ ผู้ถือบัตรทุกคนจะได้รับวงเงินอยู่แล้วนะคะจำนวน 200 แล้วก็ 300 บาทต่อเดือน แต่ในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ ทุกคนจะได้รับเงินพิเศษนะคะ เพิ่มเติมให้อีก 500 บาท ส่งผลให้วงเงินซื้อของนะคะ มีจำนวนสูงสุดนะคะ เพิ่มเป็น 800 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว ซึ่งวงเงินซื้อของตามปกตินะคะ ทุกวันที่ 1 ของเดือน ผู้ถือบัตรนะคะ จะได้รับวงเงินช่วยเหลือ ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตร ในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ และก็ร้านค้าอื่นๆ ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับวงเงินนี้ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งค่ะ แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะโดยผู้ถือบัตรนะคะ ที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปี ก็จะได้รับวงเงินอยู่ที่ 300 บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนผู้ถือบัตรที่มีรายได้ระหว่าง 30,000 บาทไปจนถึง 100,000 บาทต่อปี ก็จะได้รับวงเงินซื้อสินค้าตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 200 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ โดยวงเงินซื้อของเพิ่มเติมนี้นะคะ รัฐบาลก็ได้เห็นชอบนะคะ เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ส่งผลให้ผู้ถือบัตรทุกคนนะคะ ได้รับวงเงินซื้อของเพิ่มอีก 500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือนติดต่อกันค่ะ ระหว่างเดือนตุลาคมนะคะ ไปจนถึงเดือนธันวาคม 2563 รวมทั้งหมดนะคะ คนละ 1,500 บาท โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี ก็จะได้รับเงินเพิ่ม 500 บาท จากปกติได้อยู่แล้ว 300 บาท ก็จะรวมเป็น 800 บาทค่ะ ในเดือนพฤศจิกายน 2563 ส่วนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปีนะคะ ก็จะได้รับเงินเพิ่ม 500 บาท จากปกติที่ได้อยู่แล้ว 200 บาท เดือนนี้ก็ได้รวมกันเป็น 700 บาทค่ะ ต่อเดือนนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนค่ะสำหรับเงื่อนไขนะคะ เงินซื้อของ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนี้นะคะ ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินซื้อสินค้าแบบปกติและก็แบบพิเศษนะคะ ผู้มีรายได้น้อยนะคะ ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะคะ ก็มีสิทธิ์ได้เงินตรงนี้นะคะ เนื่องจากเป็นความช่วยเหลือขั้นพื้นฐานของบัตรนะคะ โดยทั่วประเทศมีผู้ถือบัตรทั้งหมดนะคะ เกือบ 14 ล้านคนด้วยกัน ถามว่ากดเป็นเงินสดได้ไหมนะคะ ผู้ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ไม่สามารถกดเป็นวงเงิน 700 ถึง 800 บาทได้นะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นั่นเอง และหากใช้เหลือนะคะ ก็ไม่สามารถทบเป็นวงเงินซื้อสินค้าในรอบเดือนถัดไปได้นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดเข้าแล้วนะคะ ก็ต้องใช้ให้หมดในเดือนนั้นๆเลย แล้วใช้วงเงินได้ที่ไหนบ้างนะคะ วงเงินดังกล่าวก็สามารถนำไปใช้นะคะ ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ ที่รับชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่าเครื่อง EDC หรือว่าร้านค้าที่รับชำระเงินผ่านแอปถุงเงินประชารัฐก็ได้นะคะ ได้เงินบัตรคนจนเพิ่ม 500 บาทแล้วนะคะ สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้อีกไหมนะคะ ผู้ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการรับแจกเงิน 3,000 บาท หรือว่าโครงการคนละครึ่งนะคะ เนื่องจากถือว่าได้รับความช่วยเหลือแล้วนั่นเอง สำหรับประชาชนนะคะที่สงสัยว่า ตนเองมีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าสวัสดิการสังคมอื่นๆของรัฐบาลหรือไม่นะคะ ก็สามารถเช็คได้นะคะที่เว็บไซต์ ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมนะคะ หรือว่า e-social welfare ค่ะ ของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคะ ตามขั้นตอนง่ายๆดังนี้เลยสำหรับวิธีการตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคมนะคะ แล้วก็บัตรคนจนผ่านระบบ e-social welfare ขั้นตอนแรกนะคะก็เข้าไปที่เว็บไซต์ eSocial Welfare นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ จากนั้นนะคะก็คลิกไปที่ปุ่มตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคมค่ะ เพื่อไปตรวจสอบข้อมูลประชาชนนะคะ ได้รับสิทธิสวัสดิการหรือไม่ค่ะ แล้วก็ไปกรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ กรอกเสร็จแล้วก็คลิกไปที่ปุ่มตรวจสอบ หากเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ เขาก็จะปรากฏสวัสดิการที่ได้รับนะคะ เช่น ถ้าคนไหนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะขึ้นรายละเอียดว่าได้รับความช่วยเหลืออะไรบ้างนะคะ เป็นต้นค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆนะคะ มันก็จะปรากฏข้อความว่าไม่พบสิทธิ์นั่นเอง ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็เตรียมนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนี้นะคะ ไปรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้เลยนะคะ ที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ และก็ร้านค้าอื่นๆนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่มีบัตรคนจนนะคะ ยังไงก็ติดตามรอฟังข่าวการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ได้นะคะ ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะ ทางเราข่าว3ทีวีก็จะรีบมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบโดยทันทีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ข่าว3ทีวีก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ มีข้อสงสัยอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานข่าว3ทีวีกันเอาไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะ ให้ได้รับรู้ข่าวสารนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ หรือว่าเข้ามาดูแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามเลยนะคะ ก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ ช่องของเรานะคะ ให้กับพวกเราข่าว3ทีวีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจของ Facebook นะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube ช่องทางนี้เลยนะคะ วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดค่ะ ทางเราก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ข่าว3ทีวี สวัสดีค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้ว ไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ